สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนุชคำผานะคะ จากอำเภอด่านขุนทดเป็นศูนย์สอนปกย่อยของอำเภอด่านขุนทดนะคะ อยู่พื้นที่อยู่ในตำบลหินดาด พื้นที่ของเราหมดทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือ 30 ไร่ 30 ไร่เป็นไร่นาสวนผสมนะคะสำหรับเรื่องโควิดปัญหาที่ผ่านมา 2-3 ปีนะคะส่วนของเราไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ เพราะว่าสวนของเรามีครบมีทั้งผัก มีทั้งปลา มีทั้งไก่นะคะแล้วเราก็คิดตอนที่เป็นโควิดใหม่ๆคิดเหมือนกันค่ะว่าจะทำยังไงให้เราอยู่รอด ถ้าสมมติว่าเรากักตัว 15 วันทำยังไงเราถึงจะอยู่รอด เราก็เลยมาทำปลูกผักเลยค่ะ ปลูกผักปลูกเยอะๆปลูกเผื่อชาวบ้านพี่น้องด้วยนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็มีไก่ แล้วก็สร้างอาณาเขตของเราให้มีอาหารเยอะ เราก็ไม่ต้องออกไปหาเซเว่นหรือออกไปหาข้างนอก พอเราจับปลาได้เราก็จะโพสต์ขายด้วยค่ะ ว่าวันนี้มีปลานะใครจะอยากได้เงี้ยเราก็ไปห้อยไว้เพราะว่าสมัยเนี้ยมันเป็นสมัยใหม่แล้วมีออนไลน์เราก็จะไปห้อยไว้บ้านนู้นบ้านนี้เขาก็จะโอนเงินมาให้นะคะ ขายในหมู่บ้านอย่างผัก เราก็โพสต์ในโทรศัพท์เขาก็จะสั่งแล้วเราก็ขายนะคะ ไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องโควิดที่ผ่านมาค่ะ เราสบายมากในสวนของเราเพราะว่าของเราเป็นไร่นาสวนผสมที่วางแผนไว้อย่างดีค่ะ